เราเชื่อเหลือเกินว่าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ หลายคนมักจะมองหาที่เที่ยวใกล้กรุง แบบว่าเดินทางสะดวกไม่เกิน 2-3 ชั่วโมง ซึ่งแน่นอนว่าหัวหิน เมืองท่องเที่ยวเล็กๆที่ไม่เคยหลับไหล ก็ยังอยู่ใน top list ของใครหลายๆคน เพราะขับรถไม่นานก็จะได้พบกับสายลม พื้นทรายและเกลียวคลื่นทะเลให้ชุ่มชื่นหัวใจกันแล้วนะคะ ชิลไปไหนเลยขอเสนอ 10 จุดเช็คอินกินเที่ยวหัวหินแบบครบรสมาให้เพื่อนๆ list ก่อนจัดทริป ถ้าพร้อมแล้วแพ็คกระเป๋าแล้วเตรียมตัวไปเที่ยวกันเลยค่ะ ที่แรกที่เราจะพาไปเช็คอินนั้นก็คือสถานีรถไฟหัวหิน แลนด์มาร์คสำคัญเมื่อมาเที่ยวเมืองหัวหิน ที่ควรค่าแก่การแวะไปถ่ายรูปเก๋ๆ hip ๆเพราะถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเมืองนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ แถมที่นี่ยังขึ้นชื่อว่าเป็นสถานีรถไฟที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งในบ้านเรา ด้วยสถาปัตยกรรมแบบสมัยก่อนที่สร้างตัวอาคารด้วยไม้ ดูขลังและสวยงาม อีกทั้งในบริเวณสถานีรถไฟยังมีการนำโบกี้เก่าอายุกว่า 50 ปี มาปรับปรุงเพื่อจัดทำเป็นห้องสมุดรถไฟ เพื่อให้บริการประชาชนฟรีอีกด้วยค่ะ ใครที่เดินทางมาเที่ยวหัวหิน สามารถแวะมาเปลี่ยนบรรยากาศนั่งจิบเครื่องดื่มชิลๆ และทานอาหารอร่อยๆริมชายหาดได้แล้วนะคะ ที่ Eureka Beach Cafe คาเฟ่ชื่อดังกับเมนู signature ไข่เค็ม ที่เปิดสาขาแรกในกรุงเทพ ซึ่งตอนนี้ขยับขยายสาขาเพิ่มที่หัวหิน ตั้งอยู่ติดกับโครงการเบลล่าคอสตาหัวหินซอย 105 ท่ามกลางบรรยากาศดีๆ มีที่นั่งทั้ง indoor และ outdoor ซึ่งทางร้านยังจัดมุมชิลๆริมหาด ด้วยการปูเสื่อพร้อมโต๊ะปิกนิกเอาไว้ให้ได้ถ่ายรูปกันด้วยค่ะ ที่สำคัญยังมีบริการห้องพักรูปแบบรถบ้านด้วยนะ มาเล่นน้ำให้ชุ่มฉ่ำใจกับ Vana Nava Huaหิน สวนน้ำอันดับหนึ่งในหัวหินที่มาพร้อมคอนเซปต์ Water Jungle แห่งแรกในเอเชีย ที่นับว่าเป็นโอเอซิสแห่งความสนุกตื่นเต้น เร้าใจท่ามกลางธรรมชาติของป่าเมืองร้อน มีเครื่องเล่นระดับโลกถึง 19 ชนิด จัดหนักจัดเต็มความเสียว เพราะมีสไลเดอร์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก รวมถึง Coconut Beach สระน้ำคลื่นเทียมขนาดใหญ่แห่งเดียวของประเทศไทย ที่โอบล้อมด้วยทรายจริง บนพื้นที่กว่า 1,600 ตารางเมตร และยังมีคลื่นน้ำให้สนุกได้หลายระดับ บรรยากาศเหมือนอยู่ทะเลจริงๆเลยล่ะค่ะ ขึ้นชื่อว่าหัวหินเป็นถิ่นมีหอย เราก็ต้องไปสัมผัสกับพื้นทรายและชายหาดหัวหินกันสักหน่อยนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าจะลงไปเช็คอินชายหาดหัวหินอย่างไร เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่มักติดกับที่พักและร้านอาหาร เราขอแนะนำทางลงชายหาดหลัก บริเวณหัวหินซอย 61 ตรงไฟแดงแยกเทศบาล ที่ทางหน่วยงานราชการได้มาทำป้ายซุ้มประตูทางลงชายหาดหัวหินเอาไว้ให้ เท่านี้ก็สามารถมาเดินเล่นริมชายหาดได้ชิลๆแล้วล่ะค่ะ อีกหนึ่งจุดเช็คอินหัวหินที่น่าปักหมุดว่าต้องไป นั่นก็คือ One D Day Artist ร้านคาเฟ่บรรยากาศสุดชิล ที่แม้ location จะอยู่ในอำเภอปราณบุรี แต่บอกเลยว่าไม่ไกลจากหัวหิน เพราะใช้เวลาเดินทางไม่เกิน 15 นาทีค่ะ ไฮไลท์ของร้านนี้คืออยู่ติดทะเล บรรยากาศร้านเอาใจสายฮิปสเตอร์สุดๆ ภายในร้านมีทั้ง indoor และ outdoor แถมยังจัดพื้นที่ถ่ายรูป และมีโต๊ะอาหารดีไซน์เก๋ให้เราเลือกมากมายเลยล่ะค่ะ ยิ่งในยามเย็นบรรยากาศสวยงามโรแมนติกมากๆ แนะนำว่าใครที่กลัวร้อนควรมาตอนเช้าก่อนเที่ยง และอีกช่วงเวลาคือประมาณ 4-5 โมงเย็น และนั่งยาวจิบเครื่องดื่มเย็นๆ ไปจนถึงค่ำคืนกันได้เลย ที่กินหัวหินที่ห้ามพลาดมาเช็คอินเมื่อมาเที่ยวก็คือร้านเจ๊กเปียะ ตั้งอยู่บริเวณสี่แยกถนนแนบเคหาสน์ตัดกับถนนเดชานุชิต เป็นร้านเก่าแก่ของหัวหินกว่า 70 ปี ภายใต้บรรยากาศที่เรียบง่าย โดยยามเช้าทางร้านจะมีบริการอาหารตามสั่ง โจ๊ก ต้มเลือดหมู ข้าวมันไก่ และเครื่องดื่มชากาแฟโบราณ ส่วนมื้อเย็นทางร้านจะมีเมนูให้เลือก ทั้งอาหารตามสั่งและหมูจุ่ม นับว่าเป็นร้านอาหารหัวหินในดวงใจของใครหลายๆคน ที่มักจะแวะมาฝากท้องกันเป็นประจำค่ะ ถ้ามาเที่ยวหัวหินและอยากปิกนิกริมชายหาดชิลๆ แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ กุนดาลาบีชรีสอร์ทหัวหิน ที่พักสไตล์บูติกสุดหรูระดับ 5 ดาว ติดทะเลและมีความเป็นส่วนตัว ตั้งอยู่ในย่านหมู่บ้านชาวประมงเขาตะเกียบ บริเวณชายหาดอันเงียบสงบ ที่แม้จะไม่ได้มาเช็คอินเข้าพัก ก็สามารถแวะมานั่งชิลในส่วนของคาเฟ่ Nautilus Restaurant ได้ค่ะ เพราะทางที่พักมีเซ็ตชุดน้ำชายามบ่ายบริการ พร้อมกับ prop แบบจัดเต็ม ให้เราได้มานั่งดื่มด่ำบรรยากาศในสวนพร้อมๆไปกับการถ่ายรูปได้ด้วย นอกจากนี้ยังมีเมนูพิเศษหลากหลาย บริการทั้งอาหารไทย อาหารนานาชาติ และเครื่องดื่มมากมายตลอดวันค่ะ ที่สุดๆในหัวหินตอนนี้ก็ต้องที่นี่เลยค่ะ Memory House Cafe หัวหิน คาเฟ่สไตล์โรงนา โอบล้อมไปด้วยทุ่งหญ้า สายน้ำและภูเขา บอกเลยว่าสาย cafe hopping ห้ามพลาด เพราะมีมุมถ่ายรูปเพียบ อีกอย่างความเก๋ของที่นี่คือเขาจะมีมุมให้เรานั่งเขียนโปสการ์ดบันทึกความรู้สึก เพราะมีช่องจดหมายที่ระบุวันเดือนไว้ครบ 365 วันกันเลย ซึ่งเราสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าจะส่งไปให้ใครในวันไหนเดือนอะไร แค่เอาไปหย่อนตู้ไว้ทางร้าน ก็จะจัดส่งให้ถึงตามวันที่เรากำหนด แถมยังเสิร์ฟขนมและเครื่องดื่มเก๋ๆที่คิดค้นใหม่อย่างสร้างสรรค์อีกด้วยค่ะ ซีนสเปซหัวหิน community สไตล์ modern สุดเก๋ริมทะเล ที่ดีไซน์อย่างทันสมัยเพื่อเอาใจวัยรุ่น เป็นศูนย์รวมความชิล เพราะมีทั้งแกลเลอรี่ ร้านค้า คาเฟ่ ร้านอาหารและที่พักในตัว เรียกว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของผู้คนทุกวัย แต่ที่ฮิตสุดอะไรสุดเห็นจะเป็น Oasis Beach Front Bar บาร์ริมสระว่ายน้ำที่ให้บริการเครื่องดื่มหลากหลายชนิด ให้เลือกดื่มกันตามใจชอบเลยล่ะค่ะ ไม่พูดถึงที่นี่คงจะไม่ได้จริงๆค่ะสำหรับตลาดโต้รุ่งหัวหิน แลนด์มาร์คสำคัญของเมืองที่รวมสตรีทฟู้ดยามค่ำคืน ใหญ่ที่สุดในหัวหิน มีครบทั้งอาหารขนมของกินเล่น ไปจนถึงแหล่งช้อปปิ้งของใช้ของฝากของที่ระลึก ซึ่งเปิดให้เดินเล่นกันตั้งแต่หัวค่ำไปจนถึงตีหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นถนนที่เดินกันได้ยาวๆ และร้านค้าหลากหลายให้เลือกมากมาย แถมราคายังไม่แพงมากอีกด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา